ด้วย คือทำให้เป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน คนเห็นสี่สิ่งเดียวกันได้ ตัวที่ สี่ จะเป็นเราเรียกว่าโฆษณา in search in search คือเวลาคนค้นหาอย่างที่เรากล่าวไปครับ Youtube Search Engine อันดับสองของโลกเวลาคนค้นหาข้อมูลบน Youtube เราก็ทำโฆษณาตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับคำที่เขาใช้ search บน Youtube สามารถใช้เป็นการไปตั้งโฆษณา Youtube ได้ และส่วนสุดท้ายอันนี้คนน่าจะเห็นกันบ่อยสุด เราเรียกว่าเป็น overlay ครับตัวที่ขึ้นมาระหว่างเราดูวิดีโอ จะมีเด้งขึ้นมาด้านล่างนะครับ เป็นแถบเป็นรูปขึ้นมาให้คนอ่านเป็น Display banner เป็น overlay ทับวิดีโออยู่ สามารถกดตัว X ปิดได้ Ad format ทั้ง หก อันเนี่ยจะขึ้นทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือว่าเดสก์ท็อปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราจะสามารถไปใช้ประโยชน์กับลูกค้าได้ ตัวโฆษณาบน TrueView เนี่ยที่เป็นวิดีโอชื่อของ Product ผลิตภัณฑ์นี้เราเรียกว่า TrueView นะครับ True T R U E นะครับ แล้วก็ View V I E W เหตุผลเรียก True View เนี่ยเพราะมันต่างจากโฆษณาข้างนอกคือมันเห็นจริงๆ เราคนเราการันตีว่าคนดูจริงๆ โฆษณา True View จะคิดเงินกับลูกค้า ก็ต่อเมื่อคนได้ดูแล้วนะครับ คือต้องดูอย่างน้อย สามสิบ วินาทีนะครับ ถ้าคนกด skip ข้ามก่อน สามสิบ วิไม่ได้คิดตังค์นะครับ แล้วก็เป็นโฆษณาที่เหมือนกับว่าเวลาเราคุยกับลูกค้าของเราครับ บอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่คนดูจริงๆ ไม่อาจจะไม่เหมือนโฆษณาอื่นที่เห็นไปตั้งโชว์ไว้ คนดูหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ อาจจะเปิดมาดูคนจะเล่นมือถือรอ อันนี้คือคนต้องดูจริงๆ ไม่กด skip ถึงคิดตังค์เราเรียกว่า True View คือคนเห็นจริงๆ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างก็เป็นภาพว่า True View เนี่ยสามารถจะอยู่ทับหน้าจอได้ใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมีโฆษณาแบนเนอร์มุมขวาที่เกี่ยวเนื่องกันใช้ใช้พร้อมกันได้ ตัวนั้นคือตัว Youtube นะครับ โอเค คราวนี้มาตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นตัวที่เป็นตัวที่อาจจะฟังดูเหมือนค่อนข้างจะ standard นะครับ คือโฆษณา Display Banner แต่เป็นตัวสำคัญ เพราะอย่างที่เราทราบกันว่า สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของการทำการตลาดออนไลน์ณปัจจุบันใช้งบอยู่กับ Display Banner นะครับ บางคนอาจจะไม่ทราบว่า Display Banner Google ไปเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยนะครับ สิ่งที่ Google เกี่ยวข้องด้วยจริงๆ เราจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า Google Display Network หลายๆ ครั้งบางคนอาจจะเห็น Google เห็นโฆษณาผ่าน Google Display Network แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันมาจาก Google นะครับ Google Display Network คืออะไร คือ Network ของเว็บไซต์ที่ใช้ Google เป็นแพลตฟอร์มในการส่งโฆษณาให้ผู้เข้าชมเว็บไซต์ ใน Network มีอะไรบ้าง หนึ่งคือแน่นอนมีมีเว็บไซต์ของ Google เองครับ Gmail Youtube Google Maps ทุกอย่างจะเข้ามาอยู่ใน Network นะครับ ส่วนที่ สอง มันจะมี Network ของ Double Click นะครับ Double Click เป็น Ad Network ที่ Google เคยซื้อไว้เมื่อหลายปีมาแล้วในที่อเมริกานะครับ ก็จะมี Network ของของเว็บไซต์ในเมืองนอกอยู่เยอะอยู่ในนั้นด้วย อันที่สามที่สำคัญมากคือเป็นพันธมิตรของ Google ที่เขาตัดส่วนในเว็บไซต์ เพื่อให้ Google สามารถทำโฆษณาได้ครับพันธมิตรที่พูดถึงก็คือเว็บไซต์ที่เราใช้กันทุกวันนะครับจะเป็น snook kapook mthai นะครับในประเทศไทยหรือว่าเมืองนอกก็มีเหมือนกันนะครับจะเป็น times dot com เป็นเว็บเว็บไซต์ที่คนหลายๆคนใช้อยู่ประจำเนี่ยเขาก็สามารถแบ่งส่วนในเว็บไซต์ให้ Google ไปทำโฆษณาบนนั้นได้ ก็อย่างที่ผมบอกไปบางทีเราเข้าไปในสนุกเห็นโฆษณาหลายๆอันเนี่ยเป็นการมาจากที่เขาแบ่งให้ Google ทำโฆษณาให้ ในเมืองไทยเนี่ย Display Network ของ Google เนี่ยสามารถเข้าถึงผู้ใช้อินเทอร์เน็ตได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรามีคนที่อยู่ใน network นี้นับพันนับหมื่นเว็บไซต์นะครับตั้งแต่เว็บไซต์ดังๆที่เราเรียกว่า Mainstream คือเว็บไซต์ใหญ่ๆ snook kapook mthai รวมถึงเว็บไซต์ที่เราเรียกว่าเว็บไซต์เล็กจับเจาะจงเฉพาะทางนะครับอาจจะเป็นบล็อกเล็กๆหรือต่างๆเนี่ยคนก็มาอยู่ใน network ของเราหมด นะครับเข้าถึงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย โฆษณาบน Display Banner มี format อะไรบ้างที่เราสามารถใช้ไปขายกับลูกค้าเรานะครับ หนึ่ง อันนี้ง่ายๆเริ่มจาก basic ไปยากนะครับตัวง่ายๆแค่เขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้นะครับเกิดเราเจอลูกค้าที่ไม่ได้มีงบประมาณทำครีเอทีฟทำภาพสวยงามแค่เขียนตัวหนังสือ ก็ใช้ทำโฆษณาได้นะครับส่วนที่สองเป็นรูปภาพนะครับรูปภาพโฆษณา Display Banner จริงๆนะครับส่วนที่สามจริงๆแล้วเราเรียกว่า Rich Media คือ media ที่สามารถ interactive ได้จะเป็นวิดีโอหรือว่าจะเป็นเป็นเป็นแบนเนอร์ที่ไปคลิกเล่นเกมนะครับสามารถทำแบบได้และส่วนสุดท้ายคือไปทำบนมือถือนะครับจะมี format พวกนี้อยู่นะครับที่เราสามารถใช้ทำโฆษณาบนบน Display Network ความพิเศษของ Display Network จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เว็บไซต์ที่มีอยู่ใน network เราเยอะ แต่จะเป็น